รามถวายบังคมพระเจ้าข้าม่อมโผและม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ที่เคารพ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าผู้ใหญ่พูนเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ มาก้าวกว้าวม่อมโผและก็ม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ อ๋อนี่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้พระเจ้าค่ะ วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน แต่มาในฐานะตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ เพราะตอนนี้เกษตรกรชาวภาคใต้ลำบากนักลำบากมากพระเจ้าค่ะลำบากถึงขั้นที่เปลี่ยนชื่อแล้วนู้ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อน ทำไมตายก่อนอยู่ไม่ไหวแล้ว เปิดพ้นทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลงต่ำลง แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในท้องตลาดทยอยกันขึ้นทยอยกันขึ้น นี่แหละแต่ว่าที่ห้าว่ารุงขึ้นแล้วลาวน้ำมัน ทั้งบางจากทั้งปตท ทุกอย่างขึ้นหมดสินค้าอุปโภคบริโภคแต่พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลง โดยเฉพาะตอนนี้ราคายางพารา มีแนวโน้มว่าจะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ เพราะเราชาวภาคใต้ถือว่ายางพารานี่ เป็นพืชเกษตรกรรมที่ทำให้คนใต้เรา ลืมตาอาปากได้เมื่อยางพาราราคาดี ลูกก็ได้เรียนสูงสูงเวลายางราคาดี รถก็ได้ซื้อกระบะมั่งเกงมั่ง มากับมาเก อาหารก็ได้กินอุดมสมบูรณ์ตังก็ได้ป่าไปให้หม้อนวดป่าให้เมียน้อยป่าให้กิ๊กมั่ง แต่พอยางราคาลงเอาไม่ทัน ลูกก็มาเรียนต่อรถก็ถูกหยุด หยุดแล้วกลับรถผมถูกหยุดแล้วกลับ เมียน้อยก็ปวดเอานักร้องก็ปวดป้ากิ๊กก็ชุน แต่ว่าคนตายโนก็พอได้เหมือน จะไม่ยางโลเก้าสิบบาทตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอา ปิดต้นเอเชียแกกวนน้องงงอำเภอ จะอวดจังหวัดคอนปิดต้นเอเชียแกน้องดีอำเภอนาบอนจังหวัดคอนไม่พอไปปิดแกบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ หยิกเจ้าหยิกเตียงหยิกกำ ไม่ใจรู้นี่ปวนป้ากับไปกัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไป ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปเราไม่ต้องการยางพาราโลเก้าสิบคนใต้ต้องการยางพาราโลร้อยยี่สิบ ไม่เอาโลเก้าสิบจะไม่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร พอทหารปฏิวัติรัฐประหารสองโลลอยเงียบชี้ รุ่มนำหน้าหยิกแกง แสดงว่าบ้านเมืองลำบากลำบาก แล้วนักการเมืองได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมอ๋อจะแรงเรื่องนักการเมืองมอมปอ เนี่ยแต่ทหารในปฏิวัติเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมรอบรายงานสิบเจ็ดที่ผ่านมาก็เพราะนักการเมืองเพราะนักการเมืองยังไงล่ะผู้ใหญ่พูดเพราะเราให้เป็นนักการเมืองมันไปเป็นนักโกงเมือง ให้เป็นนักการเมืองไปเป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราตื้อพรหมวิหารที่ มันปอตานปองวัดไรเย้ยวะ เมตตากรุณามุทิตาเบกา พอหนังสปาอยู่ตำเนียบเปลี่ยนปลามปน เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนจากพรหมวิหารที่เป็นพรหมนาสี พรหมินาสีคืออะไรเราไม่เคยได้ยินอย่าว่าแต่ม่อมโปโนลุงวีผู้ไปอิดนำไหว้พระทุกวันยังไม่รู้เลย แต่กล่าวกับม่อมไปตามผู้ใหญ่ปีพวกน้องเลียดผู้ใหญ่ปีบอกว่าพรหมินาสีก็พวกนักการเมืองจะเลี้ยวหนึ่งบาอำนาจ สองโจราดบังล่วงสามโลกหลงหลกนองที่ยกยองคนเลี้ยว นี่คือพรหมินาสีพระเจ้าครับ แล้วมีการโกงกินกันเป็นวัฒนธรรม กินมันกระทั่งโครงการรัฐดำริกูกระบือกินมันกระทั่งโครงการลำไยอบแห้งกินมันกระทั่งโครงการกลายางพาราแล้วอภิมหาอมตะกินกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนั่นคือโครงการรับจำนำข้าว กินขาดทุนหกแสนล้าน กินจนว่าเจ้าหน้าโป๊กก็ตายกันไล่ไรในจำนวนนั้นมีผู้ใหญ่บ้านช่องไร กลองเหลือเกิน <laughs> ผู้ใหญ่ปีปีจิตเรื่องฤทธิ์ไม่กล้าโครงการนั้นกันจริงเลียดได้เป็นไม้ เดือดร้อนพระเจ้าค่ะ แต่ถ้ากว้างนักการเมืองแรงแล้วมันแรงดีไม่จะประคุณเออน้ำเลยกล้วยดับแต่เรื่องแกมันแรงออกตั้งเป เพราะฉะนั้นคือนี้บันทึกวีซีดีจำได้ไปทั่วประเทศ จากวัดสายเยตำบลจะล่องอำเภอที่ชนนครที่มราชขออนุญาตหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อตานปองตลอดจนถึงกรรมการวัดทุกฐานทุกคน จะทำอะไรผมมีฮอกใจโบนักการเมืองมั้ง